คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง
ผบ.ตร.สั่งล่ามือยิงสารวัตรทางหลวงดับที่นครปฐมล่าสุดศาลออกหมายจับแล้ว ขอศาลออกหมายจับอิทธิพลฉบับใหม่ไม่นับอายุความ รองประธานสภาแจงสสห่ออาหารกลับบ้านไม่ผิดย้ำหากอาหารเหลือมากสสใส่ห่อฝากเพื่อนญาติและทีมงานได้ พบกับสุวิทย์สุทธิประภานิรชาลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่ายสามโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ข่าวห่อของสสผู้ทรงเกียรติก็เป็นข่าวนะครับคุณเนชานี่นะ
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเป็นข่าวใหญ่ที่จะนำเสนอวันนี้ จะเป็นเรื่องของ คำว่าอิทธิพลครับ
อิทธิพลคุณปลื้มเหรอคะ
ครับนั่นแหละอันนึง
อ้าว
ต่อมาครับเรื่องของอิทธิพลสำหรับนักการเมืองท้องถิ่นในประเทศไทยเป็นข่าวใหญ่มากครับรวมทั้งอิทธิพล
ค่ะ
ทางในแง่ของเรื่องของสร้างสรรค์คุณความดีความเก่งความสามารถคือนักตบสาวครับ
โอ้โห
อืม
วอลเลย์บอลเมื่อคืนนี้
อิทธิพลหมดครับเรื่องเหล่านี้ครับทั้งดีแล้วก็ร้ายคำว่าอิทธิพลนะคุณเอจา
อืม ค่ะรวมทั้งคุณอิทธิพลนี่แหละอยู่ไหนอันนี้จะเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการของความยุติธรรมหรือการตัดสินคดีของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะว่าถ้าผู้ต้องหาหลบหนีไปแล้วจะนับวันกันอย่างไรค่ะเพราะว่าดูแล้วจะหมดอายุความในอีกสามวันแล้ว
อืมครับ อืม อืมครับ อืม อืมครับ
แล้วถ้าเขาไม่กลับมาถือว่ามันสิ้นสุดอายุความคดีนี้ไม่สามารถจะไปต่อได้หรือ
เออ อืมครับ
จะหยุดไว้เลยไม่มีการนับอายุความต่อแล้วเตรียมจับตัวเพื่อนำมารับโทษต่อไปหรือไม่อย่างไรอันนี้ต้องติดตามกันค่ะรวมทั้งข่าวคราวที่ถือว่าเป็นการสั่นสะเทือนวงการสีกากีเลยนะคุณสุวิทย์
เออ อืมครับ อื ม อืมครับ อืมครับอ่าท่านผู้ชม
อันนี้เรื่องใหญ่
ครับอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับช่วยกันเสนอมาครับเพราะว่า
อืม อยากฟัง
มันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศชาติจริงๆนี่นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านเลยครับนี่นะยังมีอยู่ครับเมื่อคืนนี้อุกอาจแล้วก็โหดเหี้ยมมากนะครับ
อืม
กำนันชื่อดังกำนันนกกำนันนกครับเมื่อสักครู่นี้ข่าวต้นชั่วโมงก็บอกนะครับในที่สุดแล้วศาลออกหมายจับเมื่อสักครู่แล้วเพราะว่ามีส่วนรู้เห็นในการนำคนนะครับไปยิงตำรวจตายเมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับกำนันนกหรือนายประวินจันคล้ายครับนี่ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้านพักของกำนันครับ อยู่ที่ ตาตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับกำนันเนี่ยได้มีการเชิญตำรวจ แล้วก็ลูกน้องแล้วก็คนในพื้นที่ครับมากินข้าวเป็นประจำเดือนว่าอย่างนั้นครับ มาทุกเดือนว่าอย่างนั้นนะแล้วแต่กำนันจะเชิญนะครับกำนันนกถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วก็กว้างขวางในพื้นที่ครับท่านผู้ชมดูภาพข่าวตรงนี้ตรงบริเวณกว้าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกำนันได้มีการจัดโต๊ะเหมือนลักษณะโต๊ะจีนนะครับสองโต๊ะนะครับมาตั้งเอาไว้
กินเลี้ยง
แล้วกำนันนะครับก็คือว่านั่งอยู่บริเวณหัวโต๊ะแล้วก็มีตำรวจนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับไปนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็ตำรวจนั่งอยู่ที่บริเวณนอกโต๊ะอีกคือเป็นโต๊ะยาวอีกหนึ่งโต๊ะครับรวมทั้งหมดเจ็ดคนครับ ตำรวจเจ็ดคน ไปอยู่ใต้กำนันขอประทานโทษต้องพูดอย่างนี้นี่นะปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเหตุการณ์ร้ายมีการยิงตำรวจจ่อหัวใกล้ๆเลยครับหนึ่งเมตรเท่านั้นเองสำหรับนะครับตำรวจชื่อพลพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวครับตำแหน่งสารวัตรสอบสวนทางหลวงหนึ่งกกสองนะครับ กองบังคับการตำรวจทางหลวงท่านนี้แหละครับนี่นะฮะ แล้วก็อีกคนนึงได้รับบาดเจ็บคือพันตำรวจโทวสินพันปีครับรองผู้กำกับสองบกทล นำตัวส่งโรงพยาบาลไปครับ บาดเจ็บสาหัสแต่สำหรับสารวัตรแบงค์คือพันตำรวจตรีศิวกรนะครับถูกยิงไปเจ็ดนัดครับ
โอ้โฮ
เจ็ดนัดตายคาที่คุณนิรชานี่นะหน้าตายังหนุ่มอยู่ใช่ไหมครับท่านผู้ใจเหม็นหนุ่มไหมฮะ
ใช่อะสิ ยิงตำรวจเลยนะ
หนุ่มอยู่ครับ
เออ
อนาคตไกลนายตำรวจท่านนี้ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าครับนี่เห็นไหมยังหนุ่มไหมครับ
อืม
จบโรงเรียนนะร้อยตำรวจสามพรานนะครับรุ่นที่หกสิบเจ็ดนี่นะ
หน้าตาดีด้วย
ไปอยู่ทางกองปราบมาก่อนนะครับสุดท้ายก็มาอยู่ทางหลวงนี่นะคดีสำคัญสำคัญนะครับนี่พิชิตมาเยอะครับแม้กระทั่งเสี่ยโป้ แก๊งพนันออนไลน์เลยครับนี่แหละครับก็ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในการไปจับกลุ่มด้วยรวมทั้งนะครับนี่นะดาราชื่อดังแล้วก็หลายคดีคดีตกแก๊งตกพระอย่างนี้ครับก็ไปทำงานด้วย สารวัตรที่ตกเป็นเหยื่อที่ว่านี้นะครับเห็นไหมผลงานนะครับตั้งแต่ปีห้าเราเอาขึ้นให้ดูนะครับนี่คือเป็นผลงานแล้วก็เป็นคนเก่ง ลูกน้องบอกนะครับว่าเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็ทำงานแบบว่าจริงจังหรือแม้กระทั่งญาตินะครับนี่นะผลงานนี้เยอะครับเห็นไหม ไปร่วมปลูกจำแยมนะครับธนพันธ์เนี่ยนะพร้อมสามีคาบ้านพักร่วมกันเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์เว็บโป๊
อ๋อยึดทรัพย์
ยึดทรัพย์เป็นเจ็ดกว่าร้อยล้านนี่นะเจ็ดร้อยกว่าล้านนี่ครับคุณเดชานี่นะนี่ครับประวัติคุณงามความดีสำหรับคนที่ว่าตกเป็นเหยื่อ
เออจำได้ค่ะ เออ
ของผู้มีอิทธิพลข่าวนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมถูกยิงเลยครับ
ทำไมคะ?
นี่นะข่าวสารแจ้งออกมาแล้วครับคุณเดชานะเมื่อคืนที่ผ่านมากำนันน้องนั้นเชิญตำรวจแล้วก็เชิญลูกน้องรวมทั้งคนในพื้นที่นะครับมานั่งกินข้าวมานั่งกินข้าวกินปลากันตั้งแต่ประมาณสักแดดร่มลมตกครับแต่ประมาณสักสามทุ่มกว่าๆกำนันก็เลยเอ่ยเอ่ยปากนะครับกับสารวัตรแบงค์นี่แหละ บอกว่านะครับนี่ขอช่วยหน่อยหลานชายผม
อ๋อ
เป็นตำรวจนะครับตำรวจของลูกน้องสารวัตรแบงค์นี่แหละครับแต่เป็นตำรวจนะอยู่ในสายวิทยุว่าอย่างนั้นครับขอให้มีการขยับย้ายมาอยู่ในสายเรียกตรวจจักรยานยนต์นะอย่างไรก็ตามนะครับสารวัตรแบงค์บอกก็บอกว่าก็ก็ยังไม่ได้ครับคือปฏิเสธครับเพราะว่าอะไรครับก็คงจะดูกระบวนการอันนี้มาขอต่อหน้าใช่ไหมครับนี่นะ
อ้อ
แต่นะครับบอกว่าขอดูคนเก่านะครับขอให้มีการเกษียณซะก่อนได้ถึงจะย้ายได้เท่านั้นเองครับไม่พอใจ
โถ แค่นั้นน่ะ
นะ ไม่พอใจนะครับนี่นะปฏิเสธนะครับว่ายังโยกย้ายตำแหน่งที่ผมพูดไปนะครับก็คือว่าท่านผู้ชมดูภาพประกอบด้วยที่เราลำดับให้เห็นนะครับว่าเออเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงพอเอ่ยปากนะครับขอไม่ได้อย่างนี้กำนันก็เลยยั่วครับ พอยั่วแล้วก็ลุกขึ้นมาตบโต๊ะแล้วก็บอกเลยนะครับบอกว่าขอหลานชายคนเดียวไม่ได้หรืออย่างไรปรากฏว่ามือปืนนี่ครับที่นั่งเห็นอยู่นะครับนะในหนองในหนองนะครับฉายาว่าหนองท่าผานะครับนี่นะ
อืม ประกบกำนันเลยนะ
นะครับก็ยังไม่ประกบนะครับนั่งอยู่คนละโต๊ะนี่นะ
อ๋อ
กำนันโมโหครับลุกขึ้น
เรียกมา
ลุกขึ้นแล้วก็เดินหนีออกไปไปอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง นะครับสารวัตรแบงค์นี่ครับเดินไปกับจ่าสิบตำรวจนะครับหลานเนี่ยไปขอโทษด้วยนะแต่กำนันไม่พอใจว่าอย่างนั้นครับไม่พอใจนะครับจ่าสิบตำรวจนี่อ๋อออกเลยกลับบ้านครับ
อืม โถ อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นครับ มือปืนเนี่ยนะ ได้เดินมาประกบด้านหลังครับ ด้านหลังของสารวัตรแบงค์ห่างกันประมาณสักเมตรหนึ่ง
อืม
ก็ไม่ใครเฉลียวใจแล้วครับได้ควักอาวุธปืนแล้วมายิงทันทีเลยครับ
ยิงจากข้างหลังเลยนะ
ยิงจากบริเวณด้านล่างครับข้างๆข้างๆครับห่างกันประมาณสักเมตรเดียวครับเจ็ดนัดครับเรียบร้อยแล้วก็ไปโดนตำรวจอีกคนนึงครับรองผู้กำกับแล้วก็ตายในพื้นที่ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับคือว่าขออนุญาตละเอียดนิดนึงวันนี้เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่อุกอาจ
โอ้ เผาขน จริงค่ะ
ตำรวจนะครับถูกยิงตายต่อหน้าบ้านกำนัน แล้วพี่น้องประชาชนจะมีความหวังอะไรใช่ไหมครับนี่นะ
ใช่ ความปลอดภัย
นะครับในที่สุดแล้วเฮงครับ
อะไรคะ?
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมไม่ได้แล้วครับวันนี้ท่านโฆษกก็แจ้งออกมาแล้วครับ มอบกับผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรองต่อวันนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับก็ลงไปพื้นที่ไปเยี่ยมนะที่โรงพยาบาล จังหวัดนครปฐมนะครับสำหรับ รองผู้กำกับนะครับที่ถูกยิงอยู่ไปให้กำลังใจไปกอดคอนะครับบอกว่าจะต้องตามล่าคอนะครับมือปืนมาให้ได้หรือแม้กระทั่งบิ๊กโจ๊กนะครับก็ลงไปในพื้นที่ผู้บัญชาการสอบสวนกลางวันนี้นะครับตั้งทีมออกมาเป็นทีมหนุมานเนี่ยนะทีมกองปราบนะครับหลายทีมที่ว่าเป็นมือปืนท่านผู้ชมดูภาพข่าวตรงนี้ครับบุกไปที่บ้านกำนันที่ตำบลตากล้องนะครับตั้งแต่ช่วงสายๆที่ผ่านมาเพื่อไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ล่าสุดนะครับว่าศาลได้มีการอนุมัติหมายจับสองคนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นกำนันกำนันประวินหรือกำนันนกนะครับจันคล้ายในฐานะผู้ว่าเป็นส่งเสริมให้มีการนะครับไปยิงคนอื่นตายก่อนหน้านี้ศาลก็มีการออกหมายจับนายธนชัยมินมากนะครับหรือนะนายนะครับนายน่อง ฉายาก็คือว่าน่องท่าผาครับอายุ สี่สิบห้า ปีแล้วเมื่อสักครู่ข่าวต้นชั่วโมงก็เสนอใช่ไหมครับนายหน่องคนนี้เป็นคนอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแต่ปรากฏว่าไปสืบค้นตำแหน่งนะครับไปสืบค้นประวัตินายหมอนี่แหละครับ
เป็นยังไงคะ
เล่น Facebook อยู่คุณนิรชา
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเรียกกำนันนกนะครับลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ทุกอย่างเลยนี่นะ
อ๋อนั่นไง อืม
แต่ตอนนี้นะ Facebook ของนายหน่องนี่ปิดไปเรียบร้อยครับรถยนต์ที่เห็นภาพนี้เป็นรถที่บอกใช้หลบหนีครับคุณนิรชานี่นะ
อืมมีทะเบียนเรียบร้อย
อย่างที่ภรรยาบอกไปนะครับบอกว่านายหน่องนะครับกลับไปที่บ้านปุ้ยโพธารามแล้วก็มาที่นครปฐมเมื่อคืนนี้หลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยครับไม่ทราบไปไหน ตำรวจบอกกันนะครับคาดว่ากำนันแล้วก็ นายนกนะครับยังอยู่ในพื้นที่ อันนี้เป็นภาพออกมานะครับที่มีการจับได้ว่ารถยนต์นะครับใช้ไปเส้นทางหนีอะไรยังไงบ้างคาดว่า
อืม
ยังอยู่ในประเทศไทยครับนี่นะเอาละครับมีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเหตุการณ์ครับที่เล่ามาทั้งหมดนี่นะแต่ถามไปบอกว่าเอาเหตุการณ์ข้อเท็จจริงมาเล่าสู่กันฟังคุณเนชานะช่วยแลกเปลี่ยนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของผู้มีอิทธิพลบอกว่ามีในประเทศไทยเหรอโดยเฉพาะเรื่องของซุ้มมือปืนนั่นหมายความว่าอะไรครับคำว่าซุ้มนี่ครับ ตำรวจนะครับนี่นะเจ็ดนายไปนั่งอยู่ในบ้านกำนัน นะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเอ๊ะถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าไปดูแลนะครับเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนไปรับฟังแต่ปรากฏว่ากำนันนะครับใหญ่มากสั่งตำรวจให้ย้ายให้นะครับมีการให้เอ๊ะมันคืออะไรครับมีอิทธิพลไหม
อิทธิพล อืม ใช
นะครั่บแล้วก็ซุ้มมือปืนมันเกี่ยวข้องไปเมื่อก่อนนะครับข่าวใหญ่ก็คือว่าซุ้มมือปืนที่นครปฐมเยอะบิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้ไม่มีแล้วครับแต่แต่แต่ครับ
แต่อะไรคะ
ตำรวจในพื้นที่ล่ะครับ
อ๋อ
รู้ไหมตำรวจนะครับต้องไปตกอยู่ภายใต้อิทธิพล นะครับเรื่องของผู้นำท้องถิ่น
อืม
กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านอย่างนั้นเหรอ แล้วจะอยู่ยังไงกันครับ
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งว่าตำรวจคนหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นผู้กำกับในพื้นที่นครบาลครับไปนั่งกินเหล้าแล้วไปนั่งกินข้าวอยู่ด้วยตำรวจตั้งเจ็ดนายคุณนิธนานะนะ
โอ้โฮ
แล้วชาวบ้านตาดำๆจะหวังอะไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับยิงตำรวจตายต่อหน้าบ้านนี่นะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวนะครับซึ่งตอนนี้นี่นะนะครับการสืบหาพยานหลักฐานต่างๆนี่ภรรยานะครับของนายหน่องท่าผา
จะเหลือเหรอเนี่ย
ก็ถูกนำตัวจากที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจซึ่งเมื่อสักครู่นะครับก็น้องก็บอกไปแล้วครับในข่าวต้นชั่วโมงบอกว่าได้เจอกันนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากนั้นก็หายตัวไปแล้วก็ไม่ทราบว่านายหน่องนั้นมีอาวุธปืนด้วยก็ไม่รู้แล้วครับนี่นะแต่ถามว่านะครับกำนันกำนันที่ว่านี้มันมีเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างครับโอ้โหหน้าตาเป็นอย่างนี้เองครับคุณเดชานี่นะหน้าตาก็คือกำนันละครับเนี่ยนะก็มีเขามีอะไรก็แล้วแต่นะครับรูปร่างแบบนี้ถามว่าอิทธิพลในพื้นที่ยังเกิดขึ้นในประเทศไทยยังมีอยู่หรือครับสมมือปืนยังมีอยู่หรือครับเนี่ยนะผู้นำท้องถิ่นอิทธิพลแบบนี้นอกจากที่ที่ว่านี้ที่อื่นมีหรือไม่อย่างไรนะครับเป็นสิ่งที่บอกว่าสังคมนะครับจะต้องมีการพูดคุยกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะนะครับวันนี้เนี่ยข่าวนะครับเป็นข่าวร้ายๆนะแต่ข่าวดีสำหรับพี่กำนันและก็พี่ผู้ใหญ่บ้านเลยครับในประกาศราชกิจจานุเบกษาของกระทรวงมหาดไทยเพิ่งประกาศออกมาวันนี้เองครับ
ค่ะ
เพิ่มค่าตอบแทนให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านอีก้
โอ ดีใจด้วย
เออดีใจด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะครับทำไงอะตำรวจตายครับโอ้โหเสียดายอนาคตนะครับของสารวัตรแบงค์จริงๆนี่นะ
ค่ะ อื ม ออกหมายจับแล้วนะคะนายหน่องยิงตำรวจทางหลวงดับค่ะอ่ะดูไว้
ครับ ครับ เออครับนะ
คดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคุณสุวิทย์จริงๆ
ครับใช่ใช่ครับ
มีหลักฐานครบถ้วนทั้งหมดเลยนะคะแต่ที่ซับซ้อนก็คือว่าอำนาจมันสิ้นสุดแค่ในหน่องจริงหรือเปล่า
อืมครับ เออ โอ้ ครับ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอกำนันเลี้ยงมือปืนไว้ประกบข้างซ้ายข้างขวา
อืม เออครับ
แสดงว่าอาจจะมี
นี่
backup ที่ดีกว่านี้ไหม
โอ้นั่นเลยครับนี่เนี่ยเป็นไปได้นะครับว่าเป็นกระบวนการหรือเปล่ามีมือปืนนะครับอาจจะมีคนอื่นเขาบอกว่านะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่ว่าใกล้ชิดกำนันแล้วก็มีพรรคพวกเยอะ
อืม ค่ะ
อาจจะต้องมีการต่อสู้กันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ขออนุญาตแจ้งข่าวนิดนึงครับสำหรับสารวัตรแบงค์ตอนนี้ศพท่านก็นำตัวมาทำมามาเป็นกุศลนะครับที่
อืม
วัดพระศรีมหาธาตุที่บางเขนเพราะว่า
ค่ะ
ท่านจบโรงเรียนนะครับวิทยาวัลลัยเนี่ยนะก็ไปเรียนต่อนะครับที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน
อืม ค่ะ เราอ่านข่าวตำรวจดีๆมาก็หลายท่านนะคะแต่จุดจบของแต่ละท่านก็เป็นแบบนี้เป็นที่น่าเสียใจแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริงๆกำนันผู้ใหญ่บ้านทำงานเหนื่อยค่ะดีๆก็มีเยอะเลยแต่พอมีเหตุการณ์นี้อันนี้แหละจะเป็นเหตุการณ์ตัวอย่างเลยนะคะเดี๋ยวจะดูว่าตกลงอำนาจไหนจะยิ่งใหญ่กว่ากัน
อืม นะ อืมครับ เออ อืมครับ เออ ใช่ครับ อืม ครับอ้าว อ่าครับ นะครับ
ประชาชนตาดำๆอย่างเราก็ฝากความหวังเรื่องความปลอดภัยไว้กับใครดีก็ไม่รู้กำนันหรือว่าตำรวจดีก็ไม่รู้นะคะ
อ่า อืมครับอ้าว ทำในอิทธิพลหรือเปล่าไม่รู้
อิทธิพลเนี่ยค่ะอยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะคุณอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเรื่องนี้มาดูกันหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับระบบความยุติธรรมของไทยเราสามสิบสิงหาคม
อืมครับ อืม ครับ
สิบโมงสิบหกนาทีไปแล้วค่ะคุณอิทธิพลออกไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วเดินทางด้วยสายการบินคัมโบเดียแอร์ไลน์ค่ะ
อื มครับ โอ
ออกนอกประเทศห้นีความผิดคดีนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นคำถามและคำถามที่อยากจะถามไม่รู้จะถามใครดีละค่ะคุณสุวิทย์คุณผู้ชมถามคุณผู้ชมก็ได้ค่ะว่าคดีนี้มันยังไงกันเนี่ยเพราะว่า
ครับ อืมครับ เออ
เรื่องนี้เป็นเรื่องความผิดฐานที่ท่านไปเซ็นใบอนุมัติอนุญาตก่อสร้างโครงการ Waterfront ที่เขาพระตำหนักเมืองพัทยาชลบุรีค่ะคดีนี้มันก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะคุณผู้ชมคุณสุวิทย์ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะคะก็มันนานมาแล้วนี่สิบห้าปี
อืมครับ เออ
แต่คุณอิทธิพลไม่มารับฟังคำสั่งคดีนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดค่ะแต่ย้อนไปดูว่าเหตุการณ์มันเกิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปปช.ส่งเรื่องให้อัยการเมื่อวันที่สามสิงหาคม
อื มครับ
เดือนที่แล้วค่ะ
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้า ปีผ่านมาเพิ่งจะส่งเรื่องนะคะและอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องเมื่อวันที่
อื มครับ
สามสิบ สิงหาคม
เออ
ปีนี้ก็คืออีกไม่กี่วันผ่านมานะคะไม่ถึงเดือนสั่งฟ้องคดีอยู่ในการพิจารณาในชั้นอัยการไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะมีการออกหมายจับเอ้าก็หมดอายุความนะสิจะไปเหลือหรือเพราะว่าเรื่องมันสิบห้าปีปล่อยมาได้ยังไงนะคะเนี่ยสั่งฟ้องสามสิบวันที่สี่ก็นำตัวไป
อื มครับ เออ อื มครับ เออ
เอ่อเนี่ยค่ะนำตัวสั่งฟ้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
อืมครับ
โทษจำคุกหนึ่งถึงสิบ
เออ
ปีแต่อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ว่าออกไปตั้งแต่วันที่
แต่
สามสิบ สิงหาแล้วถูกไหมคะอารู้ได้ยังไง
อืมถูกต้องครับเออ
เออ เอาออกไปแล้วเรื่องนี้ก็มีคำถามมากมายอะค่ะว่าทำไมสั่งฟ้องช้าและทำไมท่านรู้ก่อนและออกไปแล้ว
อื ม ครับ เออ
จะหมดอายุความใช่ไหมคดีนี้หมดอายุความวันที่ สิบเดือนนี้นะคะวันนี้วันที่เจ็ด
สิบ อืมครับ
แล้วค่ะมีเวลาอีกสามวันถ้าไม่ได้ตัวมาหมดอายุความเรื่องนี้ยังมีข่าวดีอยู่บ้างค่ะมีหลายท่านที่กังวลเกี่ยวกับระบบยุติธรรมนะคะท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าขาดอายุความแล้วจะยังไงต่อโดยท่านรองโฆษกอัยการบอกว่าท่านอธิบดีอัยการปราบปรามทุจริตรีบส่งหนังสือด่วนมาค่ะบอกให้ปปชขอศาลออกหมายจับอีกครั้งหนึ่งคือมีการขอออกหมายจับใหม่เพราะอะไรมาดูกันค่ะ
เออ อื มครับ เออ อืมครับ อ้อๆอ้าว ๆเพราะ ครับ
อ่าเพราะว่าการออกหมายจับอีกครั้งหนึ่งนี้จะไม่นับอายุความแล้วค่ะ
อ้าว
ไม่นับอายุความตามกฎหมายใหม่ที่ออกมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อ้อครับ
แต่ก็ต้องมาตีความกันอีกค่ะว่าเรื่องเกิดปี ห้าหนึ่ง ใช่ไหมคะ
อา
แล้วกฎหมายมันออกมาปี หกหนึ่ง มันจะมีผลย้อนหลังหรือไม่ถ้ามีเนี่ยจะไม่มีการนับอายุความใดๆเลยหมายความว่าคุณอิทธิพลออกนอกประเทศ
อื มครับ เออ
หยุดเลยค่ะหยุดการนับอายุความไม่ว่าจะหนีไปไหนกี่ปีกี่ชาติยังไงอายุความจะไม่หมดค่ะอันนี้จะเป็นการพูดคุยกันระหว่างท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะท่านโกศลวัฒน์ท่านก็หารือกับผู้ที่มีอำนาจเกี่ยวข้องค่ะว่าให้ทำหนังสือด่วนที่สุดให้ขอดำเนินการออกหมายจับใหม่ถึงเลขาธิการคณะกรรมการปปชนะคะเรื่องนี้
อืมครับ อ๋อ อื มครับ เออ อ๋อ
เป็นการวางมาตรฐานกฎหมายใหม่เลยหรือไม่เพราะว่าไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนนะคะก็มีคนรับลูกเยอะค่ะเพราะว่าการออกหมายจับนั้นออกหมายจับหลายคนค่ะผู้ที่มีพฤติกรรมหลบหนีในคดีนี้มีผู้ต้องหาคนที่หนึ่งสอง
เออ ครับ อืม เออครับ
สาม สี่และหกค่ะคือหนีเกือบหมดนะคะพูดง่ายๆไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันเอาเป็นว่าไม่ได้มีใครอยู่ที่จะมาฟังคำตัดสินสักเท่าไหร่นะคะเรื่องนี้ต้องให้ศาลท่านพิจารณาค่ะเพราะว่าระหว่างนี้จำเลยก็เรียกว่ากลัวว่าจะหมดอายุความหรือว่ากลัวว่าจะโดนจับก่อนก็ไม่รู้หายกันไปหมดเลยนะคะทั้งทั้งที่ท่านเองก็เคยมีตำแหน่งแห่งหนเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีแล้วก็อดีตนายกเมืองพัทยาในปีห้าหนึ่งนั้นนะคะตอนนี้ค่ะเรื่องมาอยู่ที่ว่า
เออครับ อืมครับ อ้อ
ถ้าผู้กล่าวหาหรือผู้ถูกกล่าวหาจำเลยต่างๆเนี่ยหลบหนีไปแล้วก็คดีมันจะต้องถูกหยุดลงไว้นะคะในระหว่างที่
อืม อื ม ครับ
คดีหยุดลงนี้ค่ะอยากจะให้ศาลท่านพิจารณามิให้นับระยะเวลาผู้ถูกก้ล่าวหาหรือจำเลยที่หลบหนีในส่วนหนึ่งของอายุความก็ตีเป็นภาษาชาวบ้านว่าให้หยุดการนับอายุความอย่างที่บอกไปค่ะแต่จะทำได้หรือไม่นั้นจะต้องให้ศาลพิจารณาอย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องเริ่มทำสำนวนต่างๆค่ะเพื่อเสนอศาลท่านเพื่อให้ดำเนินการออกหมายจับนายอิทธิพลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเรียกว่าเป็นการอนุอนุมัติหมายจับภาคสองนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่หลายคนพยายามที่จะจับตาดูสังคมจับตาดูอยู่เหมือนกันนะคะว่าอายุความนั้นจะสะดุดหยุดลงหรือไม่
เออ โอ อื ม ครับ อ้อ เออ อืมครับ อ้อ อื มครับ เออ เออครับ อื
เพราะว่าถือว่าเป็นการออกกฎหมายมาเพื่อที่จะแก้ไขในเรื่องของการส่งสำนวนช้า
มครับ โอ้
แล้วก็มีหลายคน้ถามว่าแล้วทำไมส่งสำนวนช้าจัง
โอ ครับ เออ
เรื่องนี้จะไปถามใครดีอะคะคุณสุวิทย์
อืมนะครับไม่รู้ดิคุณเดชานะครับแต่สังคมกำลังตั้งคำถามนะครับบอกว่าคดีนี้ คุณอิทธิพลนะครับก็คือว่ามันเป็นเรื่องของอิทธิพลนะครับอะไรหรือเปล่า
หรือเปล่า
เพราะว่าอะไรครับนี่นะ
เพราะท่านเป็นรัฐมนตรีอยู่นี่
อายุความนะครับเท่าไหร่ละครับสิบปีแต่ทำไมข่าวเพิ่งมาโผล่แล้วก็สั่งฟ้องกันตอนนี้ไม่ใช่ข่าวแล้วครับก็คือว่าขอสั่งฟ้องตอนนี้
ค่ะ ใช่ปปชส่งอัยการเมื่อวันที่สามค่ะ
สายฟ้าแลบเหมือนกับร่วงรู้หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอิทธิพลนะครับก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอยู่
วัฒนธรรมอยู่ค่ะ
นะกำลังจะพ้นตำแหน่งอยู่พอดีนะครับทำไมนี่มันโป๊ะเชะออกมาพอดีแล้วคุณอิทธิพลก็ออกไปก่อนวันที่สามสิบเรียบร้อย
อืม
เหมือนกับบรรลุกันกระบวนการทั้งหมดนะครับไม่จับกันก่อนหน้านี้เพราะว่าอิทธิพลทางการเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าสวมหมวกตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วเอากฎหมายนะครับมาบังคับใช้ใหม่นะครับพิจารณากันใหม่โอ้โห นะครับคำว่าสองมาตรฐานก็เลยเกิดขึ้นในสังคมไทยอีกละครับนี่นะครับไปไม่เป็นเลยครับนี่เนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าดูข่าวกันอื่นนะครับอย่างอื่นต่อนะโดยเฉพาะเรื่องของการบ้านการเมืองนะครับมันจะเป็นอิทธิพลหรือเปล่าก็ไม่รู้สำหรับนะครับข้าวของสสห่อกลับบ้านได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องวันนี้ครับ
ค่ะ
คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง
ครับนี่นะดูข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องของอุบัติเหตุทางธรรมชาติ
น้ำเหรอคะ
ระวังนะครับเรื่องของฟ้าฝนตกหนักนะครับยังอยู่หลายพื้นที่แต่หลายพื้นที่นั้นแล้งครับแต่ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับปรากฏว่าที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝนตกหนักมากเลย
อ๋อ
แล้วก็นะครับน้ำก็ไหลป่าทำให้คนติดอยู่ตรงบริเวณนี้ท่านผู้ชมดูภาพข่าวนะครับนี่นะต้นอะไรคุณเดชารู้ไหมเนี่ยนะ
ยูคาเหรอคะ
โอ้ โห ต้นนะครับบักเล็กนิดเดียว
เออ
นะครับแต่ติดอยู่สิบสี่ชั่วโมงก็คือว่าต้นที่ไปทำไสเข็มนี่นะ
โอ้โห อ๋อ
อันนี้เป็นภาพที่ทางนายกอบต นายกเทศมนตรีเมืองกุชินารายครับคุณธนเศรษฐ์ชัยสงครามนะครับได้มีการนำเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ตรงนี้นะตั้งแต่เมื่อช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้เองครับ จนกระทั่งถึงเช้านะครับชื่อว่านายธงชัยประกอบแสงอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านบ้านขวาวหมู่ที่หนึ่งตำบลบัวขาวครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นนะครับนี่นะพี่เขานะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาปรากฏว่าพอมาถึงตรงนี้น้ำซัดไปเลยครับซัดนี่ละมอเตอร์ไซค์หายไปดีนะครับนี่นะเขาก็ถูกซัดเข้าไปอยู่ติ่งไม้ตัวนี้ก็ไปทำไงครับตะโกนให้คนช่วยปรากฏว่าไม่มีใครได้ยินเสียงครับติดอยู่สิบสี่ชั่วโมงในที่สุดแล้ววันนี้ก็ช่วยกลับมาด้วยความปลอดภัยระวังครับที่จังหวัดนครพนมติดแม่น้ำโขงอันนี้ก็เป็นข่าวเนื่องต่อเนื่องอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับปรากฏว่าน้ำนะครับได้เอ่อท่วมมาในพื้นที่นะครับ ของที่ระบายน้ำต่างๆนะครับล้นขึ้นมา ปรากฏว่านะครับวันนี้ตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ลดลงมานิดนึงนะครับสำหรับในตัวเมืองจังหวัดนครพนมครับที่ฝนตกเนื่องตอนหนักต่อเนื่องก็ทำให้น้ำท่วมขังตลอดสายในเขตเทศบาลเมืองนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหกอำเภอในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับเนื่องจากว่านี่นะฟ้าฝนตกหนักนะครับระบายก็ลงไม่ได้นะครับลงไปแม่น้ำโขงก็น้ำโขงก็เลยเอ่อขึ้นมาหน่อยแต่ตอนนี้นะครับดีขึ้นไปเยอะนิดหนึ่งนะครับนี่นะระวังกันครับเตือนกันอืม
อืม หูยน้ำเยอะนะคะ บางทีก็อยากได้น้ำค่ะ
เออครับ
แต่ระมัดระวังกันด้วย
เออ
อ่า เรื่องสภาเนี่ยปัญหาเยอะจริงๆนะคะ
อืมครับโอ้โหครับ
คุณสุวิทย์ แม้กระทั่งข้าวกล่องนะคะ
นะ
เอายังไงดีบางคนก็บอกว่าลักลอบเอากลับบ้านโอ้ย
เออ
คนที่เขาเอาไปก็บอกว่าทำไมใช้คำว่าลักลอบ
เออครับ
ก็มันเหลือแบะแบนขนาดนี้เอากลับได้ค่ะ
อื ม
เอาไปทำประโยชน์ไม่อย่างนั้นก็บูดเน่าไป
อืมครับ
ถามใครดีถามท่านรองประธานสภาเลยดีกว่า
นี่ครับ อ๋ออันอันนี้มันเริ่มจากนี้นะคุณอเดชานะครับอันนี้เป็นสสผู้ทรงเกียรตินะครับจากพรรคก้าวไกลใส่ชุดขาวๆเป็นผู้หญิงครับ
นี่ไง ค่ะ คุณหมิว
กำลังนั่งตักนะฮะกำลังยืนตัก่ข้าวอยู่ครับเอาใส่ห่อปรากฏว่าสสพรรคอื่นนะครับมาเห็นแล้วก็ถ่ายรูป
ใช แล้วใช้คำว่าลักลอบเนี่ยค่ะ
เออครับอืม
คุณหมิวก็ไม่ยอม ก็เลยมีวาทกรรมถกเถียงกันอยู่พักหนึ่ง ไปถามท่านรองประธานสภาค่ะ
อ่า อื
ท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
มครับ
ว่าอย่างไรดี คำถามนี้ถามโดยสสก้าวไกลนะคะ
เออ
ว่าเอากลับได้ไหมอ่ะถามจริงๆ
อื
เพราะว่ามันเหลือแล้วมันเยอะมากเลยค่ะ
มครับ
นี่ ท่านสสท่านก็ถาม
เออครับ
ท่านพิเชษฐ์ก็เลยบอกว่าก็เอากลับไปเถอะ มันเยอะจริงๆด้วยแหละ
เออ
เห็นจากการเอาอาหารที่จัดมาให้กับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะคะ
อื มครับ
มันเยอะเพราะว่า
เออ
หลายท่านต้องเรียนตรงๆว่าไม่ได้มาประชุมสภาล่มก็เกิดเหตุมาบ่อยแล้วเนี่ยนะคะ
อืมครับ
ก็เลยมีคำถามจากพี่น้องประชาชนชาวเน็ตและกันถามมาว่าถ้าอย่างนั้นน่ะจัดอาหารให้มันพอดีกับความต้องการได้ไหม
เออ
เพราะว่าเหลือทุกครั้งเลยค่ะ เปลืองงบประมาณด้วย ถ้าอาหารมันพอดีหรือถ้าท่านจะมาแล้วไม่รับประทานหรือท่านจะไม่มากัน ก็ลดจำนวนมาให้มันพอดีกับคนที่จะใช้บริโภคจริงๆ
อื มครับเอ อ
อย่างนั้นจะเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนกว่าไหมไม่อย่างนั้นต่างพรรคก็ต่างมีเหตุผลของตัวเอง
เออครับ อื
แล้วก็นำมาสู่การถกเถียงกันนั่นแหละค่ะคุณสุวิทย์ว่ายังไงคะในฐานะเป็นผู้สื่อข่าวสภามาหลายปี
มครับ เอ อนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะโอ้ โห เรื่องของข้าวนะครับก็เป็นปัญหามาตลอดนะครับเนื่องจากว่า
อืม
เนี่ยนะเจ้าหน้าที่ของรัฐสภานะครับเขาก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่นั่นก็คือว่าสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับไปประชุมเนี่ย
ค่ะ ต้องมีอาหารเลี้ยง
นะครับมีอาหารเลี้ยง และอาหารนี่ครับเลี้ยงจากไหนล่ะภาษีของพี่น้องประชาชนนี่แหละนะครับแต่มันก็เหลือเยอะเพราะอะไรครับองค์ประชุมสภานี่ล่มอยู่เรื่อยสสมีทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะครับห้าร้อยคนเขาก็เตรียมไว้ห้าร้อยนะครับปริมาณนี่นะแต่ไปเท่าไหร่ล่ะครับนี่นะนะครับสองร้อยก็มีนะครับสามร้อยก็มันก็เหลือสิครับเหลือก็เลยต้องห่อจะเอาไปทิ้งนะครับก็ไม่ได้เดี๋ยวจะไปบริจาคก็เสียเวลาว่าอย่างนั้นนี่นะโอ้โหนะครับก็อย่างว่านะครับก็ต้องขีดเส้นใต้ว่าสิ่งที่เป็นข่าวนี้คือ
ค่ะ เจ้าหน้าที่อีกอ่ะ อืม ค่ะ
เงินของพวกเรานะเสียภาษีของพี่น้องประชาชนนี่นะ
ใช่ค่ะ อืม เป็นพันๆกล่องเลยนะ
โอ้ยสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ว่าไปแล้วนะครับพาไปเที่ยวดีกว่าคุณนี่นะ
ไปกับใครคะเนี่ย
ไปกับผมเนี่ยครับกับน้องน้ำฝนเนี่ยเดี๋ยวน้องน้ำฝนจะมานี่นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวนะในโครงการ MCOT Road Trip ครับนี่นะไปตามรอยสนกอกธมครับเดินทาง กับผมและครับกับน้องฝนที่ว่านี่ครับตามเส้นทางประวัติศาสตร์อารยธรรมโบราณภาคตะวันออกครับ สัมผัสความงามกับสล็อกก๊อกธมปราสาทขอมที่ใหญ่ที่สุดนะครับในพื้นที่จังหวัดสระแก้วแล้วก็เดินสายมูขอพรพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในอำเภออรัญญประเทศนะครับไปเช็คอินวิถีถิ่นชิมช็อปใช้ในตลาดโรงเกลือเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ เรารับเพียง สี่สิบ ท่านนะครับเพราะว่าเราจะดูแลท่านแบบได้ง่ายและก็แบบ วี ไอ พี นะครับผมกับน้ำฝนนี่จะดูแลอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่าเดินทางก็สะดวกสบายนะครับรถ
อืม
วี ไอ พี นี่นะท่านโทรศัพท์มาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์อยู่ขึ้นหน้าจอจดทันไหมครับถ้าจดไม่ทันก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายเอาไว้รีบโทรนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย
ทราบครับทีมงานแจ้งมาบอกว่าหลายท่านนะครับบอกว่าอยากจะไปด้วยอยากจะไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยโอนเดี๋ยวค่อยโอนเดี๋ยวนะครับไม่ได้นะครับคุณเดชานะครับถ้าเต็มเมื่อไหร่เราปิดนะครับต้องรีบเลยนะครับนี่นะ
ค่ะ
รับรองนะครับไปคราวนี้ผมเอาเป็นว่าก็ผมการันตีนะครับจะทำหน้าที่ดูแลท่านอย่างดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปด้วยกันนะครับแดดร่มลมตกด้วย
อื ม เห็นซ้อมร้องเพลงมาแล้วนี่ อืม มีเพลงไม้ตายหลายเพลงนะคะ
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง